กินอยากกินหน่อยขอกินหน่อยดิ
เดี๋ยวเขาป้อน
ไม่อยากอม
อมไม่ได้เธอเลียอย่างเดียว ต้องแบ่งกันกินไม่ได้
โอ้
เอ้ยเธออมสมิธเลยอะอมทำไมเนี่ย
อ๋อขอโทษมันน่าอมนะ
โอ้เธอเอาไปเลยเขาจะไปซื้อใหม่แล้ว
โอ้
เขาบอกให้เลียทำไมเธอต้องอมด้วยล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาวะละกระหนกเว้ยกระหนกกระหนกเว้ยกระหนกเว้ยกระหนก
เฮ้ย
ไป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 
ไปไปไป
เฮ้ยไม่มีอะไรพวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีอะไรพวกไม่มีอะไรพวกไม่มีอะไรแล้ว
เอา
มันหนีไปแล้ว
เอา
คือมันกลัวพี่ไงไอ้บอยอะ
อ๋อ
เจอประธานอย่างพี่ไปมันก็ต้องหนีถูกไหมฮะ
อ๋อแต่ว่า
แล้วพวกเองมาทำอะไรกัน
อ๋อ
อ๋อ
เรียนแล้วเหรอ
บาสใช่
เล่นบาส
ใช่ครับ
ไปหยิบบาสมาดิไปเล่นด้วยกันเดี๋ยวกูเล่นด้วย ไปดิไป
อ๋อได้เลย
โอ้แกซังโอ้ไม่ดุ
ไอ้มาร์คเพิ่งมาเหรอเลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้วเหรอไอ้มาร์ค ฮะ
เรียบร้อยแล้วพี่
ไปเอาบาส
เกิดอะไรขึ้นผมได้ยินเสียงโวยวายตอนเดินตามมา
เออไม่มีอะไรมีแบบเจอคู่อรินิดหน่อยวะ
โอ้โห
เออไอ้พวก
เป็นไงพี่
ไอ้โรงเรียนนั้นมาบวกไงแต่มันมาแค่ประธาน
นี่ผมหยิบมาแล้ว
เล่นเลยเนี่ยเอาเลย มา
มา
เดี๋ยวกูจะชูแล้วกูจะ lay up แบบนิ่มๆเลยมึงคอยดูนะพวกมึงเล่นกันไปก่อนเลย
พี่ก่อนเลย
ได้มา
ชุดเลยครับ
เอาจะเอา
อะไรอะยีน้องโยนอะไรวะ
ฟอร์มตก
เอาใครต่อใคร
มาร์คต่อเลยมาร์คเอาเลยต่อเลย
โอเคมาอุ๊บ
ไปมาร์คโชว์ไอ้น้องเฮ้ย เฮ้ย
หัวสะบัดเลย
ไอ้มาร์คทำไมชูอย่างนั้นวะน้อง
พอดีเช็ดแป้นไม่โดนนะพี่
โถ่เอ้ย เอาเลยเอาก่อนเลยไอเดเอาก่อนเลย วันนี้ปวดแขนเมื่อกี้เพิ่งต่อยไอ้บอยมาไง
โอ้พี่แน่ใจนะ
เออ
ผมเล่นบาสไม่เก่ง
เออไม่เป็นไรเอาเลยน้องชายพี่ อย่าให้เสียชื่อ เอาเลย
เอาไป
เฮ้ยทำไมได้แค่นี้วะน้อง
ผมเล่นไม่เป็นไงผมเล่นไม่เก่งอ่ะเออลองหัดเล่นเอง
เอาก็ให้ไอ้ยีนสอนดิ
แกก็เนี่ย
ต้องแบบค่อยๆ
ก่อน
ค่อยๆเป็นเนี่ยค่อยๆค่อยๆเอาดิ
เอาไหม
เฮ้ย หยุดได้แล้ว ตีนหายตรงนี้เนี่ยฮะประธานมึงก็ไม่มาไม่ใช่เหรอ มึงตีกันอีกนะกูจะฟ้องผอโรงเรียนมึงให้หมดเลยมึงอยากเข้าบ้านไม่ตายกันไหมฮะยิงด้วยบาเลต้าเนี่ยฮะ เอาไงเอาไหมฮะ
โดนเลยดิ
เดี๋ยวไม่ดีวะเหี้ยมีปืนแม่งไม่สู้กูไม่สู้
เอาไหม
ยอมเหอะพี่ยอมเหอะยอม
ประธานพวกมึงกูก็ตบมาแล้วเอาไหมฮะ เฮ้ยเดวหัวตัดไปดิกูไม่ไหวแล้วอ่ะฮะ มึงยังไงมึงจะไปไหมหรือมึงจะเอา
เอาไง
ไปดีกว่าไปเถอะฝากไว้ก่อนเถอะ
กูเล่นบาสกัน
ฝากไว้ก่อนนะ
ครั้งหน้าเจอกูพบกับ USB ไป
แล้วมึงจะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะบาริต้ากูเนี่ยเอาไหมฮะมึงเอาไหม
ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นเราไม่เล่นแรง
ล้อมเก็บปืนอะเจอกูแค่นั้นแหละ
ไอ้พวกนี้มันเล่นมั่วกันวะ
เออ
ไม่รู้เวลา
ปลามาเต็มหน้าผมเลยนะ
เอาเลยเล่นต่อเลยไม่มีอะไรหรอก
ระเบิดเต็มหน้า
ไม่บอกนะว่าแคสกัน ไหนยังไงพี่
โอ้
เดินต่อเลย
ตกว่ะ
มา
โอ้ยอะไรนี่ไหนเอาไป
อย่างนั้นเหรอ
ไอเดย์ถ้ามันบวกเนี่ยเอาต่อเลยนะ
อะ
ถ้ามันไม่ฟังอ่ะถ้ามันไม่ฟังนี่คือต่อเลยนะโอเคปะ
อ๋อครับ
เอาเลยเล่นบาสต่อเลยตามสบาย
นี่
เอาเลย
เอาส่งมาอึ๊บเอาโอเคเฮ้ยอย่าแย่งนะแบบลูกหายลูกหายลูกอยู่ไหนลูกอยู่นี่
โอ้
โอ้ยสภาพ
โอ้ยฟอร์มอย่างดอกเลยมาร์ค
เราแป๊บนึง
โอ้ย
เฮ้ยเดย์ไปไอ้พวกมึงไปซื้อน้ำให้พี่หน่อยดีวะร้านป้าเชงอะตรงนั้นอะ
น้ำหมอน้ำอะไรอะพี่
น้ำอะไร
พวกน้ำอัดลมเอามาก็ได้มากินด้วยกันพี่เลี้ยงเองเนี่ยเอาไป200น่ะเอาไปซื้อกันมา
โอ้โอ้ยผม
เล่นบาสก็เสร็จจะได้กินกันต่อ ไม่เอาโค้กนี่นะเอาโค้กแบบใส่ถุงนะนั่นน่ะเอาโค้กแบบนี้ไม่เอาเอาใส่ถุงมาร้านป้าเชงอะ
ได้
มาอร่อยกว่า
ไป
เฮ้ย
เอ้ยพวกมึงอ่ะ
เขาลงไป
ไปเอารถที่บ้านกูให้หน่อยดิไป
รถ
รถกูอยู่บ้านไปดิ
น้ำมันหมดไม่ใช่เหรอพี่คันนั้น
เออไปเอามาก่อนเติมแล้ว
มึงขัดลูกพี่เหรอวะไปดิ
ไปเยอะไปเถอะ
มึงจะเข็นไงเล่า
เออลูกพี่สั่งแล้วไป
โอ้ยเฮียแม่ง ไปก็ไป
ทางนู้นที่เดิมที่เดิม
โอเคได้เลย
บ้าน่ะตัวเธอแม่เธอก็
อะไร
ไอติมหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ไงซื้อมาให้ใหม่
เฮ้ยงั้นเธอป้อนเขาบ้างได้ไหมอันเนี้ย
ได้
นั่งเขาอยากกินเขาอยากกิน ขอหมดเลยได้ไหมอ่ะขอหมดเลยได้ไหม
ได้ดิ
เอาแบบอมมิดเลยได้ไหมอ่ะแบบไม่เลียขออมมิดเลย
ได้เลย
ได้เหรอตัวบ้าน่ะแหมแกก็
ลูกพี่
ลูกพี่โอ้
เอ๊ะ
โอ้โห
เฮ้ยหลบดิสัตว์
เอาเฮ้ย
รถน้ำมันมันหมดจะให้กูเข็นยังไงอ่ะเฮียทำเฮียนะ
ร้านมันปิด
ร้านมันปิด
ใช่พี่ร้านปิดแต่มันอะไรคืนดีกันแล้วเหรอโอ้โห
โอ้โห
เป็นไปได้ไงเนี่ย
กูมี
เฮ้ยมึงเอาสไลด์มาดิมึงเอาสไลด์มาดิกูจะเอามาล้างตาตัวเองว่ะเฮีย
สไลด์มีแต่ไฮเตอร์
แม่เย็ด
พี่นี่อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหรือเขาจะตีลูกพี่เราไหม
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงออกมึงออกมึงออก
อะไรอ่ะ
มึงออกถ้ามึงไม่ออกอ่ะ
มันเปล่า
แล็ปท็อปอ่ะจะโดนหัวมึง
จะเอาแฟลชไดรฟ์ก็มีอะ
เออแฟลชไดรฟ์ก็มีเมนบอร์ดก็มีเว้ย
คือ แบบประมาณว่า
ไอ้ลูกพี่สาว
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงลูกพี่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมจัดการเองไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดผมจัดการเองพวกมันเนี่ย
เดี๋ยว
เออไม่ต้องห่วงเฮ้ยพี่ไม่เอา
เอาเลยไหม
เอาเลยรอแม่งว่าเอาว่า
เอาแม่งเลย
ปาดแม่งเลยอันนี้ไม่ได้อยู่ปะไม่ได้ไม่ได้มาไม่ได้
มาด้วย
มายูดบียูดบีลูกของยูดบี
ไม่เงียบ
พร้อมนะ
เอาไป
หนึ่งสองสาม
โอ้
อะไรแวบ
ยังไงนะ
กูกับไอ้ดีมคบกันอยู่
เออ
ฮะ
เออ
ว่าไงนะ
ฮะ
ผมขอไปสงบสติอารมณ์แบบว่าผมไม่ไหวแล้ว
กูว่ากูคง
ก็ไม่น่าใช่
ไม่ค่อยดี
ก็ไม่ใช่
จริงๆไม่จริงจังไหมกูถามมึงเลยบอยจริงจังไหมเนี่ย
อือหือ
จริงจัง
บ้าของพี่ดิ
เหยียดแม่ไม่หลอกด้วยว่ะ
เชียร์เอาไงดีวะ
ชิบหายแล้ว
ลูกพี่
ลูกพี่กูเป็นเกย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
ขออีกทีนึง
โอ้ฮะเอ๊ะ
ขออีกทีนึงเผื่อจะไม่ใช่ความจริง
แต่ถามอีกรอบถามอีกรอบ
อ่ะถามมึงอ่ะจริงไหม
นานแล้ว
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 นี่ไปแอบแซบกันเมื่อไหร่
ลูกพี่พวกมึงกับลูกพี่กูก็ไม่ต่างกันหรอก
กูก็งง
อะไรนะเมื่อกี้ใครพูดอะไรนะ
มันคืออะไร
เอาไอ้นั่นใครอะ
เอ้า
มีใครพูดอะไรนะ
อุ้ยเอา
แอร์มา
ใครคบคุณ
ชิบ
ใครคบกันนะ
หายแล้ว
ฮะ
ใครคบกันนะ
พี่กับดีมคบกัน
อะไรนะขออีกทีหนึ่งขอแบบชัดๆแบบทีละตัวอักษร
กูพี่ไอ้บอยกูไปทำโปรเจกต์กูต่อละเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทำให้ไม่เป็นไร
ลูกพี่พอดีว่าผมต้องไปซ่อมเมนบอร์ดครับ
พวกมึงกลับมานี่เลยพวก
ไปแล้ว
ลาก่อนครับ
เจอกันพี่บอยผมทำโปรเจกต์ต่อแล้วพี่
แบบขอ again again ทีหนึ่ง again again นะรู้จักปะ
พี่
คนข้างๆกูไปไหนแล้วอ๋อ
อยู่นี่
พี่กับดีมคบกันแล้วนะ
วันไหนเวลากี่โมงอะไรยังไง
ก็นานแล้วอ่ะมันก็เป็นเดือนแล้ว
ไอ้หัวแดงมาไหนมานี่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 มึงอยู่มานี่มึงอยู่มานี่
ไม่ก็เราเลิกกันไปแล้วมันก็จบกันไปแล้วไงพี่ก็มีสิทธิ์ที่จะคบกัน ถูกไหม
แล้ว
เรื่องของเรามันจบกันไปแล้ว
รู้ว่าจบแล้วแต่คบกับไอ้นี่เพราะไอ้นี่หนูตามจีบอยู่
ฮะชอบไอ้บอยเหรอ
ชอบ
แย่มาทำอะไรแถวนี้
คุยกันไปสองคน
ฮะพี่มาได้ยินแว่วๆว่ามีคนบางคนแถวนี้คบกันแล้วพี่กำลังจีบคนหนึ่งอยู่
แต่เขากำลังจะไป
พวกมึงไปไหนมึง
ไอ้บอยไอ้บอยไปเร็วไอ้บอยรถอยู่ข้างหน้ารถอยู่ข้างหน้านี่รถคันนี้
มึงกลับมาไหนมึงกลับมานี่ไปหมดเลยมึงกลับมา
ช่วยด้วยพ่อเป็นเด็กช่างทางนี้นั่นแหละไปเลยเฮ้ยยินมาทางนี้เร็วเจอกันที่ห้างเร็ว